คุณเออไม่ได้ดอกหมดเดี๋ยวใช้การ์ดเอา โอเค
โอ้สกิลบัตไม่มีคน
อ่าก็ใช่ครับ เมดมันต้องหาที่เก็บอีกแบบนึงอ่ะมันจะเก็บแบบธรรมดาไม่ได้อะ จะเอาเว้ย นึกว่าจะวิ่งตามมานี่จะเอาจริงๆเนี่ย จะเอาพระมึงตายนะกูบอกก่อน นั่นไงกูเอาจริงด้วย บอกแล้วถ้าเอาพระมึงตายนะกูพูดแล้วนะ หนีฮา อะไรของมึงวะ อ้าวไม่อ่ะ บอกถ้าเอาพระมึงตายนะ บอกเลย โอ้พุ่งอย่างนี้วันนี้วันนี้กูจะตายไหมเนี่ย วันนี้กูจะตายไหมเนี่ย วันนี้กูจะตายไหมเนี่ยกูบอกเลยวันนี้กูจะตายไหมเนี่ย อย่าหนีเดี๋ยววะ โถ่เอ้ย เสียเวลาเวลเปล่าๆ กูหาพระเจอก่อน เออเออมาเด้มาเด้ มาเด้กิวกูมาแล้ว ลงไรศาสตร์กูบอกแล้วซาผิดที่ ซาผิดที่ซาผิดที่เหรอซาผิดที่เหรอ ซาผิดที่เหรอ ซาผิดที่เหรอครับซาผิดที่เหรอครับ ซาผิดที่เหรอครับซาผิดที่เหรอครับซาผิดที่เหรอครับ ซาโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแม่นไม่พอ หมดแล้วยาหมดไอ้สัตว์พอ ปลาหมดว่ะเฮ้ยยังมีเหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่แป๊บนึงเหลืออยู่ จะเดือดไปไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันไม่เปิดอะเปิดกูมาหน่อยดิเปิดกูมาหน่อยเปิดกูมาหน่อย เปิดกูมาหน่อย รอแบงค์เปิด ไม่ไม่ไม่เปิดไม่ได้นะครับเปิดไม่ได้ วอไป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  เออพอ รอเปิดรอเปิด รอมันเปิดผมรอมันเปิดอยู่ ใครเปิดก็ส่วนคนนั้นอะ ใครเปิดก็ส่วนคนนั้นนี่คุณครูยังปลายังช้าอยู่เลยเนี่ย ปลาช้าชิบหาย ปลาช้าปลามิดด้วย โอ้เปลือง เปลือง <laughs> ปลาไม่โดน เดี๋ยวส้มเดี๋ยวส้ม ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ยใจมากเลยใครวะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ ความมันของแนวสามมันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนจำไว้นะครับผม ก็ตี้มึงเปิด ก็ตี้มึงเปิดนะครับ ไอ้เหี้ยมันจะเกลียนทำไมนะครับ ใครวะเนี่ยออกตัวหน่อยดิใครวะออกตัวหน่อย <laughs> มาสนุกเนี้ยคือ เอ เอส พี ดี ผมยังไม่ร้อยห้าสิบผมบอกเลย และแม่นผมไม่มี อันนี้ไม่ได้คุยนะ คือ เอ เอส พี ดี ยังไม่ร้อยสิบไอ้คิงอยู่ปะคิง ขอปลาด่วน ขอปลาด่วน คือปลาไม่ต้องกลัวนะครับ ผมนั่งตกทั้งวันนะครับ มีเหลือๆนะครับ เหลือๆ มีเรื่อยๆอยู่แล้ว ผมออนไลน์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ เอ้ยตื่นเต้นนิดหน่อยนะตื่นเต้นนิดหน่อยไม่ได้บวกเลยวินานโหเสียดายอย่างเดียวนะ เสียดายเลยวะ เสียดายไม่มีนี่ สตาร์กนี่ใคร เดี๋ยวก่อนกูเช็คก่อน เสียดายอะไรวะ เสียดายไม่มีแม่น เดี๋ยวดูก่อนมันใคร เนี่ยวอร้อยสิบเอ็ดเนี่ย เลือด สี่สองเจ็ดใช่ป่ะ เอาปลาปั๊ม ไม่ได้แบบปั๊มเห็นไหมเนี่ย จะเอาไปปลาทำมะเขืออะไรล่ะ ไอ้คิงเอาปลามาหน่อยคิงอยู่เปล่า บัฟแล้วบัฟไม่ติดเมื่อกี้ตอนตี้โอ้โหเออมัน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 บวกไปแล้วอะเนาะมันคิดไม่ทันนะ ขอบคุณทุกคนนะครับมันตื่นเต้นนะครับมันบวกไม่ทันนะเมื่อกี้ <laughs> ขอให้ไฟดับเหรอ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนในช่อง YouTube นะครับผม บาปกรรมใช่ไหมฆ่าพระใช่ไหม ก็ตี้มันน่ะเขาจะว่าเดินเกาะตี้มาอย่างนั้นก็ไม่ไม่ยากอะไรก็ฆ่าพระเนี่ย พระจะปล่อยให้พระมันฮิวเหรอ อ่าทุกคนที่ขึ้นเข้ามาใน YouTube นะครับผมขี้เกียจอธิบายแล้วนะเดี๋ยวเอ่อแต่ไม่เป็นไรผมจะอธิบายทุกครั้งแล้วกันนะครับ ผมเปิดเกมสองเครื่องนะครับและใช้โปรแกรมรีโมทไปดูอีกเครื่องนะครับ ไม่ได้สองจอครับผมคุณสมัยจีนะครับ เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้นะครับทุกคน ปูนี้ป่ะวะทัดปูนี้ป่ะ นี่นะครับดูนะครับว่ามันมี taskbar อีกอันหนึ่งนะ มันคืออีกคอมอีกเครื่องหนึ่งที่ผมใช้โปรแกรมรีโมทแอดมินเข้าไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่สนใจนะครับผมขอบคุณมาก